สวัสดีครับท่านผู้ชมสัปดาห์นี้มีสิ่งที่ต้องถามอดีตนายกรัฐมนตรีอภิสิทธิ์ เวชชาชีวะอยู่ตรงนี้แล้วครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
มีสิ่งหนึ่งที่ผมคงต้องถามท่าน รัฐบาลของพลเอกประยุทธ์ พรุ่งนี้เห็นบอกว่าจะเริ่มปฏิบัติงานในวันพรุ่งนี้ เพราะฉะนั้น การบริหารราชการแผ่นดิน ในสมัยรัฐบาลประยุทธ์กับรัฐบาล สมัยท่านรัฐบาลอภิสิทธิ์ มีที่มาต่างกัน
อือฮึ
รัฐบาลอภิสิทธิ์หรือรัฐบาลทั่วไปก็จะมาจากการเลือกตั้ง
ครับ
ส่วนรัฐบาลประยุทธ์เนี่ยมาจากการยึดอำนาจถ้าพูดกันตรงไปตรงมา คิดว่าการบริหารราชการแผ่นดินที่มาจากต่างกันตรงนี้มันมีข้อดีข้อเสียอย่างไร
ผมผมคิดว่า สิ่งที่เราจะต้องมาเปรียบเทียบเนี่ย จะใช้คำว่าข้อดีข้อเสียเนี่ยผม เข้าใจว่าอาจารย์หมายถึงว่า ในการทำงานที่จะให้เกิดที่จะ
ถูกต้องครับการบริหารราชการแผ่นดิน
การบริหารให้เกิดผลสัมฤทธิ์มันจะ
ครับ
มันจะต่างกันอย่างไรใช่ไหมฮะ
ครับ
ก็ต้องบอกว่ารัฐบาล ในที่กำลังจะเริ่มต้นทำงานเนี่ย ก็จะเป็นรัฐบาลที่มีอำนาจค่อนข้างเบ็ดเสร็จ นะครับอำนาจที่เบ็ดเสร็จก็ย่อมหมายความว่า สามารถที่จะทำอะไรได้ รวดเร็วสะดวก นะครับกลไกการตรวจสอบ ซึ่งแม้ว่าจะมีอยู่นะฮะองค์กรอิสระก็ยังมีอยู่ หรือใครอาจจะบอกว่ามีสภาหรืออะไรก็ตามแต่ก็ไม่มีทางที่จะเข้มข้น เท่ากับการตรวจสอบในยุคที่เป็นประชาธิปไตย นะฮะเพราะฉะนั้น สิ่งที่เราคาดหมายได้นะครับเช่นก็คือ ยกตัวอย่างเช่นเรื่องกฎหมาย รัฐบาลใน ระบบอย่างนี้ ยังไงก็คงผลักดันกฎหมายออกมาจำนวน มากฉบับกว่ารัฐบาลในช่วงของการเลือกตั้งเยอะ นะครับ ก็เป็นอาจจะเรียกว่าเป็นข้อได้เปรียบหรือข้อดีสุดแล้วแต่นะครับ เรื่องบางเรื่องที่ต้องใช้อำนาจเบ็ดเสร็จเด็ดขาดนะฮะ เช่นอย่างที่เราเห็นมาก่อนหน้านี้เรื่องการไปปราบปรามมาเฟียหรืออะไรก็แล้วแต่ก็คงทำได้ดี นะครับ แต่ในอีกด้านหนึ่งแน่นอนเมื่อกลไกการตรวจสอบมันไม่เข้มแข็ง นะครับมันก็มีความเสี่ยงสองอย่าง นะครับอย่างที่หนึ่งก็คือแน่นอนการทุจริตคอร์รัปชันหรือเวลาที่นโยบายมันผิดพลาดเนี่ย นะครับกลไกที่จะเป็นตัวคอยระงับยับยั้งคอยเตือน นะครับก็อาจจะไม่เข้มแข็งเท่าไหร่อันนี้ก็ต้องอยู่ที่ตัวผู้บริหารแล้วว่าจะมีวิธีการอย่างไร ในการที่จะสามารถทำให้การตรวจสอบเนี่ยมันยังดำเนินการไปได้นะครับ สองเนี่ย แน่นอนในรัฐบาลซึ่งมาโดยระบบอย่างนี้ ก็ จะมีคำถามว่า สิ่งที่ทำเนี่ย สะท้อนความต้องการของประชาชนหรือไม่อย่างไร อะไรจะเป็นตัวบ่งบอกว่าสิ่งที่ทำเนี่ยเป็นความต้องการของประชาชนหรือของสังคม นะครับ แน่นอนในระบบเลือกตั้งนะ การอ้างถึงนโยบายที่ไปหาเสียงมันก็มีคำตอบอยู่ในตัวนะส่วนนโยบายนั้นจะดีจะไม่ดีหรือไม่อย่างไรก็อีกเรื่องหนึ่งนะครับแต่ในแง่ของที่มาที่มันเชื่อมโยงกับประชาชนเนี่ยมันก็จะชัดเจนกว่า เพราะฉะนั้นสิ่งที่ผู้บริหาร
มันก็เพียงแต่ชัดเจนว่ามาจากประชาชน
ครับ
แต่แล้วอย่างนโยบายจำนำข้าวที่ผมถามเมื่อสักครู่นี้
ครับ
คนเตือนกันทั้งบ้านทั้งเมืองก็ยังจะดันต่อไป
ครับ
มันก็มันก็มีปัญหาได้เหมือนกันใช่ไหม
ก็มีได้ครับคืออย่างที่ผมบอกว่าไม่ได้บอกว่านโยบายไหนจะดีกว่ากันแต่อย่างน้อยเนี่ยที่มาของนโยบาย มันผ่านกระบวนการที่ประชาชนเขามีส่วนร่วมมานะฮะส่วนเขามีส่วนร่วมมาแล้วจะแปลว่ามันดีหรือไม่ดีก็คนละประเด็นกันนะครับ ฉะนั้น ก็เป็นภาระของรัฐบาลชุดปัจจุบันเช่นเดียวกันว่าที่ต้องระมัดระวังว่าการดำเนินการผลักดันอะไรก็ตามเนี่ยผลประโยชน์ที่จะเกิดขึ้นกับประชาชนเนี่ย จะมีวิธีการในการสอบในการทานอย่างไรนะฮะว่า นโยบายเหล่านี้เนี่ยมันสะท้อนกับความต้องการของสังคมเพราะฉะนั้นข้อดีข้อเสียก็จะเป็นอย่างนี้ทีนี้ประเด็นสำคัญที่ผมคิดว่าเรามองข้ามไม่ได้ก็คือว่า จะมาเปรียบเทียบกันเสียทีเดียวเนี่ยมันก็ คงไม่ได้ นะครับเพราะว่าทางคอสชเนี่ยเขาเข้ามาเขาก็พูดชัด เขาก็เข้ามาในภาวะชั่วคราวเพื่อยับยั้งความเสียหายเพื่อมาจัดระบบระเบียบอะไรกันเสียใหม่ ใช้เวลาก็ สามระยะ เอาว่าปีกว่าๆหรือปีครึ่งทำนองนั้นนะครับ แล้วหลังจากนั้นเขาก็จะ คืนสภาพบ้านเมืองกลับไปสู่ภาวะที่มันเป็น ประชาธิปไตย เพราะฉะนั้นในแง่ของ การมองตรงนี้ก็ต้องมองว่าเขาเป็นเหมือนกับรัฐบาลเฉพาะกิจ ที่เข้ามามีเป้าหมายที่ชัดเจนซึ่งอาจจะประกาศเป็นว่า อะไรครับรักษาความสงบเรียบร้อยบวกกับการปฏิรูป ในขณะที่รัฐบาลในระบบของการเลือกตั้งเนี่ย ก็จะเป็นรัฐบาลซึ่ง เข้ามาโดยภาวะของ การแข่งขันที่ไปบอกกับประชาชนเอาไว้ว่าจะทำงานในเรื่องใดอย่างไรบ้าง
และรัฐบาลนี้มีความ ด้อยหรือมีความอ่อนด้อยไหมครับเรื่องการต่างประเทศเพราะว่าการจะเป็นที่ยอมรับของนานาประเทศเนี่ย
อ๋อนั่นก็เป็นข้อจำกัดที่เกิดเกิดขึ้นจากภายนอก
ครับ
นะครับแต่ว่าอย่างที่ผมบอกก็คือว่า ในเมื่อทางคอสช.เขาก็แสดงเจตนากับ ประชาคมโลกว่าเขาเข้ามา ในภาวะที่ไม่ปกติ นะและจะอยู่ระยะหนึ่ง ต่างประเทศก็จะ ก็จะเข้าใจว่า นี่คือโจทย์ นะครับเขาก็จะสงวนท่าทีบางอย่างซึ่งในหลายประเทศโดยเฉพาะในโลกตะวันตกเขาต้องสงวนท่าทีบางอย่าง จนกว่าระบบมันจะกลับเข้าสู่ภาวะปกติ
ถ้างั้นในหนึ่งปีข้างหน้า รัฐบาลนี้ที่บอกว่ามาจากการยึดอำนาจนั่นนะครับ จะทำงานในด้านใดได้ง่ายหรือยากกว่ากันผมจะลองยกตัวอย่างสักสี่ห้าด้าน
ครับ
หนึ่ง ด้านการกินดีอยู่ดีด้านปากท้องของประชาชนเข้าของแพงไม่แพงอะไรก็ตาม
ครับ
นั่นเป็นประเด็นที่หนึ่ง ประเด็นที่สองคือเรื่องความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สิน นักเลงผู้มีอิทธิพลบ่อนซ่องอะไรก็แล้วแต่ อันที่สามเรื่องคุณภาพชีวิต สวัสดิการรักษาพยาบาลคนพิการคนชรา ทรัพยากรสิ่งแวดล้อมอยู่ในหมวดที่สาม หมวดที่สี่เรื่องความยุติธรรมกับเรื่องสิทธิมนุษยชนและเสรีภาพของประชาชน สมมติผมผมขอแค่สี่เรื่อง ท่านคิดว่าเรื่องใด จะ ประสบความสำเร็จหรือหรือน่าจะง่ายกว่า
คือความความง่ายยากนะฮะไล่จากง่ายไปยากก็แล้วกันนะครับผมว่าไอ้เรื่องประเภทที่สอง นะครับก็คือเรื่องที่เกี่ยวข้องกับความ สงบความมั่นคงเนี่ย น่าจะเป็นสิ่งที่ตรง กับรูปแบบภารกิจของรัฐบาลของคสช.ที่สุด นะครับ น่าจะง่ายกว่า นะฮะเป็นอันดับต้นๆนี้ในส่วนของเศรษฐกิจปากท้อง บวกกับเรื่องของปัญหาทางสังคม กับอาจารย์ใช้คำว่าสวัสดิการนะฮะถ้าผมจำไม่ผิดเนี่ย สองเรื่องนี้ นะครับความ สามารถในการแก้ปัญหาเนี่ยหนึ่งมันจะเป็นเรื่องที่เกี่ยวข้องกับการใช้ความรู้ความสามารถ ในทางเทคนิคการบริหาร ก็เวลานี้ก็มีการวิพากษ์วิจารณ์กันไปเยอะกระทรวงไหนมีคนที่มีความรู้ไม่รู้อะไรก็ว่ากันไป ตรงนั้นเนี่ยผมคิดว่าสองปัญหาเนี่ยอาจจะไม่ต่างกันนัก นะครับ แต่ปัจจัยสำคัญที่ เป็นปัจจัยตัวหนึ่งที่ทาง รัฐบาลชุดใหม่คงต้องตระหนักนะครับก็คือว่า ปากท้องก็ดี หรือสังคมสวัสดิการก็ดีเนี่ย ทำอย่างไรจะ ไม่ให้เกิดช่องว่างหรือความห่างเหิน กับประชาชน นะครับเพราะในที่สุดเนี่ยการรับรู้ปัญหาในเรื่องเหล่านี้เนี่ย เราเห็นมาอย่าว่าแต่รัฐบาลแบบนี้แม้แต่รัฐบาลการเลือกตั้งเองนะครับหลายครั้งเราก็เห็นคนเวลาไปนั่ง อยู่ตรงนั้นเนี่ย อาจจะรับรายงานหรือข้อมูลจากทางราชการ ฝ่ายเดียว ซึ่งไม่ตรงกับความรู้สึกใน ของประชาชนในพื้นที่นะครับนี่ยิ่งเป็นรัฐบาลซึ่งไม่ได้มีความเชื่อมโยงทางการเมืองก็อาจจะมีปัญหามากขึ้นเพราะฉะนั้นตรงนี้ผมก็ถือว่าคงจะทำได้ยากกว่างานในในชุดแรก ส่วน ชุดสุดท้ายเนี่ยที่เกี่ยวข้องกับเรื่องสิทธิเสรีภาพสิทธิมนุษยชนเนี่ย ต้องยอมรับว่าเป็นงานที่หนักมาก นะครับเพราะโดยสภาพขณะนี้ก็คือ ต้องมีการจำกัดเสรีภาพ นะครับเอาละ การจำกัดเนี่ยใครจะเดือดร้อนหรือไม่เดือดร้อนอะไรอย่างไรผมเห็นก็มีการไปทำความคิดสำรวจความคิดเห็นเรื่องกฎอัยการศึกหรือเรื่องอะไรแต่ก็ต้องยอมรับว่าก็คือ การใช้สิทธิเสรีภาพมันมีถูกตีขอบมากกว่าถูกตีวงถูกมีมีข้อจำกัดมากกว่า นะฮะเพราะฉะนั้นไปคาดหวังที่จะได้ตรงนี้แบบปกติเต็มเม็ดเต็มหน่วยหรือขยายออกไปเนี่ย คงไม่ง่าย
เรื่องการทุจริตเรื่องการปราบปรามทุจริตที่
ครับ ครับ
นายกประยุทธ์ก็บอกว่าถือว่าเป็นวาระแห่งชาติ
ครับ ผม
รัฐบาลนี้จะ
ผมว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องที่ทุกคนเอาใจช่วยนะครับที่จะให้สำเร็จให้ได้ นะครับก็มีข้อได้เปรียบ
ครับ
นะครับก็คือว่า ถ้าท่านยึดมั่นว่าท่านไม่ได้มีผลประโยชน์อะไรเลยที่จะเข้ามานะครับไม่ได้เข้ามาติดอยู่ในกับดักวงจรของ ธุรกิจการเมืองนะครับ แล้วก็สามารถใช้ความเด็ดขาดใช้กฎหมายได้ก็ น่าจะสามารถเดินได้ดีแต่ในทางกลับกันนะครับเมื่อไหร่ที่ กลไกของการตรวจสอบมันหายไป ไอ้ความเสี่ยงของการทุจริตมันก็จะมีมากขึ้น นะครับโดยเฉพาะหลังจากนี้ไป เดิมเนี่ยมีท่านหัวหน้าคอสอชอหรือท่านนายก เป็นหลักอยู่ในการทำทุกเรื่องนะฮะ ถ้าท่าน มุ่งมั่นเดินหน้าด้วยเจตนาที่ดี คนก็ค่อนข้างมั่นใจได้แต่จากนี้ไปเนี่ย ผมว่ากลไกที่จะเข้ามาทำงานมันจะเยอะแล้ว นะครับกลับเข้ามาสู่ภาวะที่มี รัฐมนตรีมีที่ปรึกษาเลขาคณะทำงานคนเข้ามาเกี่ยวข้องอะไรมากมาย ท่านจะสามารถ ดูแลได้หมดหรือเปล่านี่ขนาดช่วงแรกๆนี่ท่านยังเคยบ่นออกโทรทัศน์มา สองสาม ครั้งนะ ว่ามีคนไปอ้างท่านอ้างคอสอชอ เพื่ออะไรนะฮะวิ่งเต้นจะเป็นตำแหน่งนั้นจะเป็นตำแหน่งนี้มีหยิบยื่นผลประโยชน์ไอ้ของแบบเนี้ย ต่อไปเนี้ยมันไม่ใช่อ้างท่านแล้วอาจจะไปอ้างรัฐมนตรีกรัฐมนตรีขออะไรต่างๆจะดูแลกันทั่วถึงหรือเปล่าในภาวะซึ่งการตรวจสอบจากภายนอกนะครับกลไกมันไม่ได้เข้มแข็งเหมือนกับในช่วงปกติ
เมื่อสองวันที่ผ่านมา นายกประยุทธ์ได้ให้คำขวัญบอกว่าทำก่อนทำจริงเห็นผลสัมฤทธิ์ ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด และยั่งยืน ไอ้คำนี้เนี่ย มันเป็นคำที่บอกว่าท่านอยากจะทำแต่ว่าการวัดความสำเร็จหรือล้มเหลวของรัฐบาลประยุทธ์เนี่ย ท่านคิดว่าเราจะเอาอะไรเป็นตัววัดความสำเร็จหรือล้มเหลว
คือในที่สุดเนี่ยสภาพสังคม สังคมในนี้ผมใช้ในในความหมายกว้างนะคือครอบคลุมเศรษฐกิจการเมืองด้วย ในวันที่เราเข้าสู่ระยะที่สาม นั่นแหละ
ก็วันพรุ่งนี้เป็นต้นไปใช่ไหมครับ
ไม่พรุ่งนี้พรุ่งนี้ก็ระยะที่สอง เนี่ยเรากำลังพูดถึงตอนนี้เราเปลี่ยนจากระยะที่หนึ่งมาสู่ระยะที่สอง ระยะที่สอง สุดท้ายไปจบลงเข้าสู่ระยะที่สามก็คือเมื่อมีรัฐธรรมนูญถาวรเมื่อมีการเปิดให้มีการเลือกตั้งกันอีกเนี่ย วันนั้นสังคมเศรษฐกิจการเมืองดีขึ้นหรือไม่
อืม
ตัวนี้จะเป็นตัววัดความสำเร็จของสิ่งที่ท่านกำลังพูดกับประชาชน
คำว่าดีขึ้นหรือไม่ก็ดูการเปลี่ยนแปลง
ถูกต้อง
จากวันนี้จนถึงวันที่มี
จากวันนี้ไปเทียบกับวันนั้นอ่า
รัฐธรรมนูญและมีการเลือกตั้ง
ฮะ ผมเลยไม่ไม่ได้มองว่ามันเป็นอะไร หนึ่งปีหรืออะไรนะครับก็มองว่าเอาว่าสุดระยะที่สองน่ะ ถึงวันที่ท่านบอก โอเคแล้วท่านเข้ามาจัดการบริหารเรียบร้อยกำลังจะส่งมอบส่งคืนส่งต่อไปเนี่ย วันนั้นเศรษฐกิจเทียบกับวันนี้เป็นอย่างไรสังคมวันนั้นเทียบกับสังคมวันนี้เป็นอย่างไร แล้วก็สำคัญที่สุดการเมืองวันนั้นเทียบกับการเมืองก่อนที่จะมีการยึดอำนาจเนี่ยมันดีขึ้นอย่างไร
พูดง่ายๆคุณอภิสิทธิ์มองให้ดูการเปลี่ยนแปลง
ใช่
ของสองช่วงนี้
ใช่ครับ
แล้วถ้าบางคนบอกว่าถ้าเราจะลองเทียบกับประเทศอื่นบ้างเนี่ยจะพอมองเห็นไหมครับว่าเออเทียบกับประเทศอื่นเนี่ยจะเทียบกับประเทศไหนดี
คือ ผมผมคิดว่าถ้าเราจะ ถ้าเราจะประเมิน รัฐบาลเนี่ยแล้ว มันก็คิดได้หลายโจทย์นะครับคือบางคนเขาอาจจะมองแค่เพียงเรื่องเศรษฐกิจก็ได้เศรษฐกิจดีขึ้นไหมขีดความสามารถทางการแข่งขันดีขึ้นไหมหรือไม่อย่างไร ครับแต่บังเอิญเนี่ยอย่างที่ผมพูดไปก่อนหน้านี้ว่า เรามองรัฐบาลชุดนี้เหมือนกับเป็นรัฐบาลเฉพาะกิจ แล้วงานคือปฏิรูป งานคือรักษาความสงบเรียบร้อย เราก็ วัดกันตรงนี้จะดีกว่าทีนี้การวัดเนี่ยผมว่าเทียบกับ ระยะเวลาก่อนหน้านี้
อืม
น่าจะเป็นการเปรียบเทียบที่ง่ายที่สุดแต่ถ้าบอกว่าจะไปเปรียบเทียบกับประเทศอื่นๆแหมอันนี้มันก็ขึ้นอยู่ว่าเราจะไปหยิบ แง่มุมไหน
ประเทศไหน ครับ
นะครับผมยกตัวอย่างเนี่ยเมื่อเร็วๆนี้เมื่อเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ย ก็มีข่าวข่าวดีอะว่าประเทศไทยเนี่ย ขีดความสามารถการแข่งขันนี่กระโดดขึ้นไปหกอันดับ
อืม
แต่ว่าเวลาเราไปดูรายละเอียดเนี่ยเราจะพบความจริงว่าที่ดีขึ้นมาเนี่ยมาจากเรื่องของเศรษฐกิจมหภาคล้วนๆนะฮะโดยเฉพาะตัวที่เขาบอกดีขึ้นมากก็คือว่าเงินเฟ้อมันลดลง นะครับซึ่งก็ อาจารย์นักเศรษฐศาสตร์ก็ต้องไปวิเคราะห์ดูว่ามันเป็นยังไงแต่จริงๆเนี่ยปัจจัยที่เขาใช้เป็นตัวชี้วัดโอ้ยเป็นเป็นร้อยตัวเนี่ย หลายเรื่องเนี่ยเรายังอยู่ในอันดับที่ร้อยกว่าเยอะแยะไปหมด พวกนั้นน่ะคือสิ่งที่คนหวังจากสถานการณ์ที่เกิดขึ้นในขณะนี้ว่า จะแก้ได้ไหม
อืม
นะฮะยกตัวอย่างเช่น ความไว้ใจ นักการเมืองนะ
อืม
เราอยู่อันดับที่หนึ่งร้อยยี่สิบเก้าจากหนึ่งร้อยสี่สิบกว่าประเทศ มันจะดีขึ้นไหมคือหลังจากปฏิรูปการเมืองแล้วเนี่ยประชาชนจะสามารถกลับมาไว้ใจนักการเมืองได้ไหมใช่ไหม
อืม
ตัวชี้วัดที่เกี่ยวกับการทุจริตการใช้งบประมาณถูกบิดเบือนผิดประเภทอะไรเนี่ยอันดับร้อยกว่าทั้งนั้น ผมว่านี่คือสิ่งที่คน อยากจะเห็นเปลี่ยนแปลง ทีนี้ถ้าคนเล็งผลเลิศ โอ้โหอยากจะไปเอาถึงขั้นว่าตัวชี้วัดด้านการศึกษาสาธารณสุขอะไรต่างๆดีขึ้นผมว่าอันนั้นจะเป็นการให้โจทย์ที่ยากเกินไปเพราะว่าปีเดียวเนี่ย คงไม่สามารถที่จะทำได้ นะตัวชี้วัดบางอย่างเนี่ยมันไม่ต้องเถียงกัน อาจารย์ก็ทราบดีคือเขาเก็บสถิติได้ใช่ไหมครับรายได้ขยายตัวไม่ขยายตัว อะไรต่างๆแต่ตัวหนึ่งซึ่งสามารถเปลี่ยนแปลงได้เร็วเนี่ยก็คือ ในตัวชี้วัดขีดความสามารถการแข่งขันจะมีจำนวนหนึ่งคือเขาไปทำการสำรวจความคิดเห็นของชาวต่างชาติด้วยคนในชาติด้วย นะอย่างเช่นที่ผ่านมาเนี่ยเขาถามปีที่ผ่านมาเนี่ยเขาถามว่าอะไรคืออุปสรรคสำคัญที่สุดในการมาทำธุรกิจในประเทศไทย
อืม
อันดับหนึ่งก็คือคอร์รัปชัน
อืม
นะอันดับสองก็คือความไม่มีเสถียรภาพทางการเมืองอันดับสามก็คือความไม่มีประสิทธิภาพของระบบราชการ
อืม
อันนี้เนี่ยผมคิดว่าถ้ามันมีการเปลี่ยนแปลงที่เริ่มเป็นรูปธรรมนะครับที่บอกว่า ทำก่อนทำจริงเนี่ยผมก็หมายความว่าเข้าใจว่าต้องการแสดงให้เห็นว่าเอาจริงแล้วนะทำอย่างรวดเร็วนะแต่ว่าจะเห็นผลเนี่ยขอเป็นปีห้าแปดแต่ไม่ใช่เห็นผลแบบ ฉาบฉวยประเดี๋ยวประดาวนะเห็นผลแล้วเนี่ย ต้องการจะทำให้มันยืนยาวยั่งยืนต่อไป ไอ้ตัวเลขพวกนี้ปีหน้าผมว่ามันพอสะท้อนได้ นะครับว่าตกลงอีกหนึ่งปีจากนี้ไปเนี่ยคนเขายังมองการเมืองแบบนี้ไหมมองระบบราชการแบบนี้ไหมมองการทุจริตคอร์รัปชันในสังคมไทยแบบนี้ไหม
อีกหนึ่งปีข้างหน้า ดูได้ไหมครับว่ากฎอัยการศึกยังจะมีอยู่หรือเปล่า หรือว่าเรื่องของ สิทธิเสรีภาพในการรับรู้ของประชาชนถูกผ่อนคลายไปหรือเปล่า ของพวกนี้เนี่ยจะถือว่าประสบความสำเร็จไหมครับ
คือกฎอัยการศึกเนี่ยผมเชื่อว่าคงไม่ดำรงอยู่ตลอดไปอยู่แล้วนะครับ แล้วก็ก็ต้องมีการพิจารณาในการที่จะผ่อนคลาย นะครับ
ก็ถ้าผ่อนคลายได้เร็วก็แสดงว่าบ้านเมืองมันดีขึ้นอาจจะเป็นไปได้นะ
ก็ก็ก็น่าจะเป็นอย่างนั้นเพราะว่า ทาง ท่านนายกก็พูดเองบอกว่าที่ยังผ่อนคลายไม่ได้เนี่ยเพราะมันยังมีปัญหาวุ่นๆอยู่ นะแต่ว่าตรงนั้นน่ะมันก็อาจจะไม่ได้ขึ้นกับคอสอชฝ่ายเดียว มันก็ขึ้นกับฝ่ายว่ามันยังมีคนที่ คิดจะสร้างความวุ่นวายหรือมีศักยภาพเคลื่อนได้ถูกต้องครับแต่ว่าแต่ว่าอันนี้ก็
คลื่นใต้น้ำหรือ หรือคนแกล้งตาย <laughs>
<laughs> ก็ จะแกล้งตายแกล้งอะไรก็แล้วแต่แต่สุดท้ายเนี่ยก็ทางรัฐบาลกับคอสอชก็ต้องพยายามค่อยๆขจัด เงื่อนไขที่มันเป็นปัญหาเป็นอุปสรรคต่อความมั่นคงเพื่อสามารถที่จะ ไม่ต้องใช้อำนาจพิเศษ แล้วก็คืนสังคมกลับเข้าสู่ภาวะปกติได้
แต่ก็พอจะเป็นอินเด็กซ์หรือเป็นดัชนีได้
ก็ได้ครับ อ๋อแน่นอนครับผมคิดว่าถ้าเกิดอีกหนึ่งปีจากนี้ นะครับ กฎอัยการศึกยังอยู่ไอ้ข้อจำกัดข้อห้ามอะไรยังเยอะแยะไปหมดเนี่ย ผมก็นึกไม่ออกว่ามันจะกลับเข้าสู่ระยะที่สามอย่างไร นะตัวนี้ก็เป็นตัวที่ชี้วัดได้ความความก้าวหน้าระดับหนึ่ง
เสรีภาพของสื่อ
ด้วย
เสรีภาพการรับรู้ด้วยไหมครับ
ด้วยครับ ด้วยครับทั้งหมดนะครับ
การเลือกตั้งด้วยไหมครับว่าถ้ามีการเลือกตั้งได้เร็วกับการเลือกตั้งไม่เกิดแต่ปล่อยไปเรื่อยๆ
คือไอ้การเลือกตั้งไม่เกิดนะคงคงจะไม่ได้นะอันนี้ น่าจะตรงกันทุกคนนะ
ทำไมถึงไม่ได้ ก็ก็อยู่อย่างนี้ก็สบายดีเหมือนกันไม่ต้องใช้
ก็ ไม่ใช่ฮะคือแม้แต่คสช.เขาก็ประกาศ นะว่าเขาไม่ได้เขาไม่ได้จะมาอยู่อย่างนี้ ชั่วกาลนานนะครับเขาเขามาเพื่อมาแก้ปัญหาเพราะว่าเขารู้ว่าในที่สุดเนี่ย ประเทศไทยที่จะดำรงอยู่ในสังคมโลกก็ต้องกลับเข้าสู่ระบบที่เป็นที่ยอมรับ ของสากลนะครับ แต่คำว่าเร็วช้าเนี่ยผมก็ บอกว่าต้องระวัง นะฮะ คือมันต่างกันนะครับที่บอกว่าไม่ให้เลือกตั้งเลยกับการที่บอกต้องเลือกตั้งเร็วอันนี้ต่างกัน ผมว่าสิ่งที่คนหวังเนี่ยก็คือว่า ถ้าเร็ว แล้วทุกสิ่งทุกอย่างมันกลับไปเหมือนเดิม คือมันยังไม่ได้แก้อะไรเลยก็สุดท้ายก็เพียงแต่บอกว่าเอาละกลับไปเลือกตั้งกันเนี่ย แล้วเสร็จแล้วประเทศไทยก็วนกลับมาอยู่ในจุด ที่เราเคยเห็นอีกนะทุจริตคอร์รัปชันประท้วงวุ่นวายความรุนแรงขัดแย้ง ผมว่าไม่ได้มีประโยชน์นะครับ ถ้า ถ้าการเลือกตั้งจะต้องช้ากว่านั้นเอาว่าสมมติสามเดือนสี่เดือน แต่ได้วางระบบเพื่อแก้ปัญหาเหล่านั้นเนี่ยผมก็ค่อนข้างมั่นใจนะ ว่าคนส่วนใหญ่จะบอกว่าเอ๊ะถ้าอย่างนั้น ทำให้มันเรียบร้อยดีกว่าไปยึดว่ายิ่งเร็วยิ่งดี
แล้วดัชนีทางเศรษฐกิจนะครับคุณอภิสิทธิ์คิดว่าควรจะดูอะไร
เศรษฐกิจเนี่ยผมคิดว่ามันมีตัวชี้วัดซึ่งเป็นมาตรฐานอยู่แล้วที่บ่งบอกว่าเศรษฐกิจดีหรือไม่ดีนะครับแล้วก็ เศรษฐกิจดีหรือไม่ดีเนี่ยผมก็ย้ำหลายครั้งนะครับว่าอย่าไปสรุปว่ามันเป็นฝีมือของรัฐบาลอย่างเดียวก็ต้องดูปัจจัยภายนอกนะครับแต่ก็ต้องดูเรื่องเรื่องนโยบายทั้งหลายด้วย นะครับอย่างตอนนี้ที่ผมก็ยังย้ำอยู่ก็คือว่ารัฐบาล ไม่อาจจะไป ตายใจได้เลยเรื่องของ ว่าเศรษฐกิจจะฟื้นถ้าหากว่ากำลังซื้อในชนบท ไม่ดีแล้วก็ตอนนี้ทั้งราคายางราคาข้าว ยังคงเป็นปัญหาอยู่ นะครับเอาละรัฐบาลอาจจะบอกว่าไม่อยากจะมีปัญหาเรื่องประชานิยมหรือความเสียหายเหมือนกับในอดีตแต่ผมก็ยืนยันว่าการแทรกแซงเพื่อ ช่วยเหลือเกษตรกรนะครับทั้งมองในมุมของในแง่ของความเป็นธรรมทางเศรษฐกิจ ทั้งในมุมของการที่จะช่วยรักษาเครื่องยนต์ในการขับเคลื่อนเศรษฐกิจเนี่ย มันยังเป็นเรื่องที่จำเป็นเพียงแต่ต้องไปหารูปแบบแล้วก็ไป ใช้มาตรการที่มันพอเหมาะสมเหตุสมผลกับปัญหามันก็จะเคลื่อนของมันได้ นะแต่ถ้าไม่ถ้าไม่ทำตรงนี้ผมว่า ตัวชี้วัดมันก็จะมีออกมาเองนะครับว่าเศรษฐกิจก็จะจะซบเซาแล้วก็จะเกิดปัญหาเกิดความตึงเครียดมากขึ้น
มีประเด็นอื่นอีกไหมครับที่คิดว่าน่าจะเป็นดัชนีในการวัดความสำเร็จของรัฐบาลนี้
ที่จริงเดี๋ยวนี้เขาก็ทำแบบสำรวจความพึงพอใจใช่ไหมดัชนีความสุขอะไรต่างๆก็ก็เอามาประกอบกันนะครับแต่ว่าการสำรวจก็ต้อง
ความสุข
ก็ต้องตรงไปตรงมานะครับแล้วก็ที่สำคัญก็คือว่า ผมว่าบรรยากาศของของบ้านเมืองที่จะ ให้คนเนี่ยสามารถแสดงออกได้อย่างเต็มที่เราถึงจะได้ตัวชี้วัดตรงนั้นถ้าจะใช้ตัวนั้นเป็นเกณฑ์นะครับถึงจะได้ตรงนั้น
การยอมรับของต่างประเทศเนี่ย จะจะเป็นดัชนีได้บ้างไหมครับ
คืออย่างนี้ครับในที่สุดเนี่ยพอทางรัฐบาลชุดนี้กับคอสอชอทำงานเสร็จ ซึ่งซึ่งผมก็เอาตามที่เขาเรียกโรดแมปเนี่ยว่า เข้าสู่ระยะที่สามเนี่ย ถึงวันนั้นเนี่ยถ้าต่างชาติไม่ยอมรับ
อืม
คือมองว่าไปวางระบบซึ่งมันยังไม่ใช่ ตัวนั้นจะเป็นปัญหายืดเยื้อ ต่อไปในอนาคต เพราะฉะนั้นผมผมยังผมมองในแง่ดีนะครับว่า ว่าคงไม่เกิดกรณีอย่างนั้นน่ะ นะครับในที่สุดทุกคนก็ต้องช่วยกันว่าโอเคเข้าสู่ระยะที่สามคือ ไอ้ไอ้เงื่อนไขที่ใครจะมาตั้งแง่ตั้งข้อสงสัยเกี่ยวกับระบบการเมืองไทยมันก็ต้องหมดไปแล้ว ถ้าไม่ถ้าไม่ทำอย่างนั้นก็มันก็ยังไม่มันผมก็ถือว่ายังไม่พ้นระยะที่สองอ่ะ
ทำไม หมายความว่าเราจะต้องทำตามเหมือนที่ต่างชาติเขาทำหรือเปล่าคือระบบก็เป็นไงเราจะต้องทำให้เขายอมรับโดยที่ไปทำเหมือนเขาหรือเปล่า
ไม่ฮะไม่ใช่ไม่ใช่ฮะไม่ใช่ ไม่ ไม่ใช่ทำเหมือนเขานะครับแต่ทำตามมาตรฐานที่ตอบเขาได้ ว่าประชาชนคนไทยเนี่ยมีสิทธิเสรีภาพแล้วก็มีส่วนร่วมในการที่จะกำหนดอนาคตของตัวเอง นะครับคนที่จะเข้ามาใช้อำนาจก็ ต้องใช้อำนาจอยู่ในขอบเขตที่จำกัดนะครับไม่ไป สามารถที่จะทำอะไรนอกเหนือกฎหมายหรือ เอ่อ จะเรียกว่าเอารัดเอาเปรียบหรือมีสิทธิ์ เหนือกว่าคนอื่นไม่ได้นะซึ่งความจริง แม้แต่รัฐธรรมนูญชั่วคราวก็เขียนเรื่องเหล่านี้ไว้ในมาตราสามสิบห้า
ครับ
อยู่แล้วว่าเมื่อรัฐมีรัฐธรรมนูญใหม่เนี่ยเขาจะเขียนไว้ว่าอย่างน้อยต้องครอบคลุมผมจำไม่ได้กี่ประเด็นนะแต่มันจะมีประเด็นอย่างเช่นว่า คนมาเป็นรัฐบาลต่อไปจะมาใช้อำนาจทุจริตอะไรต่างๆประพฤติไม่ชอบไม่ได้ต้องมีกลไกที่เข้มแข็งที่ไม่ให้เกิดขึ้น
การนิรโทษกรรม จะเป็นดัชนีวัดได้ไหมครับ
เรื่องอะไรครับนิรโทษกรรมเรื่องอะไร
ก็ มันก็จะต้องมีความพยายามที่จะมีนิรโทษกรรมทางการเมืองหรือในเรื่องต่างๆ
คือผมนะมองว่า ไอ้ที่บ้านเมืองวุ่นวายมาตั้งแต่ปลายปีกลางปีที่แล้วเนี่ยมันก็เรื่องนี้ครับ คือนิรโทษกรรมอันเดียวที่ไม่ได้มีปัญหากับใครเลยก็คือ บรรดาผู้ที่เข้าไปใช้สิทธิชุมนุมทางการเมืองโดยสุจริต นะครับแต่ว่าบังเอิญเจอประกาศหรือไปเกิดเหตุการณ์ทำให้เขาผิดกฎหมายไปเนี่ย ตรงนี้ผมว่าไม่มีใครมีปัญหา แต่ถ้าเป็นการ ละเมิดสิทธิของคนอื่นนะจะเป็นชีวิตจะเป็นทรัพย์สินหรือจะเป็นการทุจริตคอร์รัปชันเนี่ยเลิกคิดเลิกพูดเถอะครับมัน มันคือตัวที่พาบ้านเมืองมาถูมาสู่จุดนี้ มันจะกลายเป็นคำตอบ สำหรับวิกฤตได้อย่างไรในเมื่อมันเป็นตัวสร้างขึ้นมา
สุดท้ายก่อนจะพัก เมื่อกี้คุณอภิสิทธิ์บอกว่าการประเมินอันหนึ่งก็อาจจะใช้วิธีทำโพล
ครับ
ก็คือการสุ่มแล้วก็สำรวจความเห็นประชาชน แล้วก็มีข้อดีข้อเสียอย่างที่พูด มันมีวิธีอื่นอีกไหมครับ
มัน มันก็มี อะไรล่ะครับมันก็อาจจะมีปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้นก็ได้นะที่จะเป็นตัวบ่งบอกเองแหละ ว่า ความพึงพอใจหรือความนิยมมีมากน้อยแค่ไหนอย่างไรผมว่าทุกวันนี้ก็มี คนก็พยายามดูหลายอย่างนะฮะประกอบกันไปไม่ใช่เฉพาะโพลนะปฏิกิริยาใน โซเชียลมีเดีย
อืม
นะครับการ สื่อมวลชนนะถ้าเขาทำหน้าที่ในการสะท้อนทุกอย่างอย่างตรงไปตรงมานะก็ก็เป็นตัวที่บอกได้
ควรมีนักวิชาการร่วมกับสื่อมวลชน ทำวิจัยติดตามดูประเด็นพวกนี้เนี่ยพอถึงสิ้นปีเราก็จะพอรู้ว่า รัฐบาลประยุทธ์เนี่ยได้ประสบความสำเร็จหรือไม่อันนี้ดีไหมครับ
คือจริงๆเนี่ยข้อมูลข่าวสารเกี่ยวกับความจริงเกี่ยวกับสถานะของประเทศทั้งหมด นะครับถ้าเผยแพร่ออกมาให้มากที่สุดแล้วก็เป็นสิ่งที่ประชาชนสัมผัสด้วยตัวเอง
ครับ
มันก็จะมีคำตอบนะเพราะว่า ความจริงถ้าบอยบอกตัวเลขทางวิชาการเนี่ยบางทีก็ไม่ใช่นะเพราะว่าบางทีเศรษฐกิจเขาบอกโตเท่านั้นเท่านี้แต่ชาวบ้านส่วนใหญ่บอกไม่ใช่เลยยังอยู่ในภาวะที่ของแพงชักหน้าไม่ถึงหลังอย่างเงี้ยมันก็ ผมว่าก็ต้องยึดเอาความจริงที่เกิดขึ้นกับชีวิตคนก่อน นะครับเหมือนกับ ทำไม ชาวบ้านเท่าไหร่นะ เจ็ดแปดสิบเปอร์เซ็นต์ เกิดตอนนี้บอกไม่ได้ไม่ได้เดือดร้อนเรื่องกฎอัยการศึกเขาไม่ได้เดือดร้อนจริงๆแต่คนที่เดือดร้อนเนี่ย ก็ต้องบอกไม่ใช่มีเฉพาะพวกที่จะต้องการสร้างปัญหามันก็มีเพราะว่าอย่างเช่นอุตสาหกรรมท่องเที่ยวเนี่ยเขาได้รับผลกระทบอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้เพราะว่า พอต่างประเทศเนี่ยซึ่งเขาไม่มาสนใจรายละเอียดเกี่ยวกับประเทศไทยเนี่ยเขามองมาปั๊บบอกอ้าวที่นี่ยังมีกฎอัยการศึกอยู่หลายประเทศคนก็ไม่มาเที่ยวหรือว่าไม่อะไรไม่ประกัน ไม่ไม่มีใครมาประกันความปลอดภัยนะฮะหรือประกันภัยให้มันก็เป็นผลกระทบที่เกิดขึ้นจริง
ที่ผมถามเนี่ย ก็เพราะว่าถ้าระบบที่ยังเรายังมีระบบรัฐสภาเหมือนเดิม ส่วนหนึ่งก็คือฝ่ายค้านจะเปิดอภิปรายไม่ไว้วางใจถ้าทำแล้วไม่ประสบความสำเร็จ หรือทำแล้วเกิดปัญหา แต่ระบบนี้มันไม่มีคนเปิดอภิปรายไม่ไว้วางใจ เพราะฉะนั้นจะอาศัยสื่อมวลชนบวกกับนักวิชาการที่จะคอยติดตามสอดส่อง และถึงจุดหนึ่งก็จะประเมินออกมาให้ประชาชนได้เห็นเนี่ยอันนี้น่าจะเป็นประโยชน์ไหมครับ
เป็นผมคิดว่าทุกคนต้องทำหน้าที่ของตนเองนะครับนักวิชาการสื่อมวลชนมีหน้าที่โดยตรงแล้วแต่โดยข้อเท็จจริงเนี่ยผมก็คิดว่าประชาชนเองนะครับในฐานะพลเมือง
ครับ
ก็มีหน้าที่นี้เช่นเดียวกัน
ครับ
นะครับที่พูดเนี่ยไม่ได้หมายความว่าอะไรนะต้องกลับไปสู่ลักษณะการถ้าไม่พอใจไปประท้วงไม่ใช่อย่างนั้นนะครับเราก็ต้องพยายามส่งเสริมให้คนของเราเนี่ยมีส่วนร่วม ในทางการเมืองซึ่งหมายถึงการสะท้อนความเป็นอยู่การสะท้อน ความความคิดเห็นต้องวิพากษ์วิจารณ์อะไรต่างๆได้แต่อยู่บนพื้นฐานของความสุจริตนะครับแล้วก็ความตั้งใจว่าการสะท้อนอะไรทั้งหลายออกมาเนี่ยเพื่อประโยชน์ส่วนรวมไม่ใช่เพื่อที่จะสร้างปัญหาให้กับบ้านเมืองหรือเพื่อประโยชน์ของตัวเองหรือพวก
ครับดังนั้นผมจะขอพักสักครู่เดี๋ยวจะกลับมาถามเรื่องพลังงานอย่างที่ได้
ติดติดติดค้างกันมา
บอกไว้ติดค้างกันมาเมื่อคราวที่แล้ว
ครับ